คือกูงงมากเลยอ่ะใครเป็นคนสอนอ่ะมันไปฟังจากไหนมา มันใช้หูหรือใช้หำฟังถึงบอกว่ากูสอนให้พูดพ่อแม่พูดมึงพูดกูกับพ่อแม่ มันไปฟังมาจากไหนอ่ะใช้หำฟังกันมาเหรอ ไหมไปหาคลิปมาสิกูพูดตอนไหนว่ากูสอนให้คนเนี่ย พูดมึงพูดกูกับพ่อกับแม่กูสอนกี่โมงกูสอนตอนไหน กูมีแต่สอนให้คนกตัญญูกตเวทีต่อแม่พ่อ กูสอนให้คนเนี่ยไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตมาตร้ายทำหน้าที่ทำความเคารพต่อฐานะของแม่ของพ่อกูไปสอนตอนไหนว่าให้พูดมึงพูดกูกับแม่พ่อเดี๋ยวกูจะกระโถนตีปากอีกคนพูดกูให้นะ กูเห็นหลายคนแล้วพูดมาเนี่ยว่ากูสอนให้คนพูดมึงพูดกูกับพ่อแม่ สันดานชั่วๆเร็วๆเนี่ยเลิกกันสักทีนึงนะไอ้ใส่ร้ายป้ายสีชาวบ้านเขาเนี่ยช่วยกรุณากูขอ กูยังไม่บวชพระแต่กูขอใช้คำว่าบิณฑบาตความชั่วความเลวจากสันดานกมลสันดานในใจมึงได้ไหม ได้หรือเปล่า กูขอล่ะ นิดนึง ไอ้สันขวาน กล้าพูดมาได้ยังไงว่ากูเป็นคนพูดว่า ให้พูดมึงพูดกูกับพ่อแม่กูไปสอนตอนไหน ปากนี่มันปากกระโถนจริงๆนะ โอ้ยมันสันมันสันดานจริงๆกูอยู่อย่างที่บอกอีพวกนี้มันใช้หูมันไม่ได้ใช้หูฟังมันใช้หำฟัง มึงพูดในคลิปมีเจ้าค่ะมึงไปเอามาสิไปเอามาให้กูดูว่ากูพูด แล้วถ้ากูไม่ได้สอนจริงกูฟ้องมึงได้ไหม ถ้ามึงมั่นใจว่ากูพูดกูฟ้องกลับมึงได้ไหมกูฟ้องมึงว่าหมิ่นประมาทฐานว่ากูเนี่ยสอนให้คนเนี่ยพูดมึงพูดกูกับพ่อแม่ นี่มันใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงเอาข้อมูลมาเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ใส่ร้ายป้ายสีบุคคลหนึ่งให้เกิดความเสื่อมเสีย ทำให้คนที่มีชื่อเสียงอยู่ในสังคมเนี่ยเสื่อมเสียความชื่อเสียงเอ้ยเสื่อมเสียชื่อเสียง มึงแลกกับกูไหม กูเอามึงเนี่ยคนที่มึงเรียกว่ามึงว่ามึงเนี่ยเอาไหม มึงกล้ากูไหม ถ้ากูไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นจริงๆในการพูดสอนกูจะฟ้องร้องมึง กูเอามึงคนเดียวกูไม่เอาคนอื่น ในเมื่อมึงบอกว่ากูพูดอ่ะมึงมึงอย่าหายหน้านะ คนใน YouTube แคปมันไว้หน่อย มึงกล้ากับกูไหม กูปกติกูไม่ฟ้องใครนะ ปกติกูไม่ฟ้องแต่ถ้าเป็นมึงกูจะฟ้องเพราะกูจะเอามึงเป็นตัวอย่าง เพราะมึงมั่นใจว่ากูพูดกูจะเอามึงเป็นตัวอย่างว่ามึงใส่ร้ายป้ายสีว่ากูเนี่ยเป็นคนสอนให้คนเนี่ยให้เด็กต่างๆนานาเยาวชนต่างๆเนี่ยพูดมึงพูดกูกับพ่อแม่ เอาไหมล่ะ ถ้ากูไม่ได้พูดจริงกูฟ้องมึง เล่นเกมกันไหมสนุกดีนะ กล้าไหมล่ะ มึงไม่ได้ฟังกูอธิบายทั้งหมดเลยว่าความหมายที่กูอธิบายในบริบทนั้นกูกำลังอธิบายเรื่องอะไร กูพูดว่ามึงไปพูดมึงพูดกูกับพ่อแม่มึงได้ไหมล่ะ ถ้ามึงพูดมึงพูดกูได้มึงก็ลองไปพูดดูสิมันจะเป็นยังไง แล้วกูก็สอนอธิบายไปอีกมึงไม่รู้จักกาลเทศะแล้วนั่นคือพ่อคือแม่มึงเนี่ยกูอธิบายไว้หมดแต่มึงไปฟังกันเฉพาะอันที่ตัดสั้นๆนั่นแหละสันดานพวกมึง เรื่องดีๆไม่พูดเอาแต่เรื่องชั่วๆพูดใส่คนอื่น มึงมันโง่ไงมึงไม่ได้ฟังอะไรเข้าใจเลย โง่แต่อวดฉลาด พวกสันดานโง่ ไม่มีสติสัมปชัญญะฟังเอาแต่คิดคิดตัดแต่ไม่ฟังคำอธิบายที่กูอธิบายทั้งหมดว่ากูอธิบายเรื่องอะไร สันดานชั่วแล้วไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองด้วยนะประเด็นยังดันทุลังมีหน้ามาใส่ร้ายป้ายสีชาวบ้านมึงดูโง่มากนะกูจะบอกให้มึงอย่ามั่นมั่นอกมั่นใจว่าสิ่งที่มึงทำมันถูกต้องนะมึงอย่าทำเป็นแบบโอ้ยมีคนเชียร์ว่าเอ้ยพูดถูกจังเลยพูดถูกจังเลยเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว ก็มึงพวกโง่เหมือนกัน ไม่ได้ฟังเขาอธิบายขยายความเอาไปตีความกันเพ้อเจ้อปัญญาอ่อนไร้สาระ มีหน้ามาใส่ร้ายป้ายสีชาวบ้านด้วยคำไม่จริงแล้วยังมีหน้ามาทำตัวเป็นวีรบุรุษว่ามีคนมาเชียร์ตัวเองมีคนมานั่งฟังตัวเอง กูจะบอกให้นะคนติดตามมึงเพราะเขาเกลียดกู ไม่ใช่คนติดตามมึงเพราะเขาชอบมึง อีพวกคนที่ด่ากูทั้งหลายแล้วมียอดติดตามมียอด follow มียอดคนเข้าไปดูมี engagement สูงสูงมึงฟังคำกูนะ มันมีมึงมีคนฟังได้ทุกวันนี้เพราะกูเพราะมันเกลียดกู เวลามึงด่ากู มันเลยชอบใจมันเลยไปเชียร์มึงให้มึงด่ากู แต่ที่มันไปเชียร์มึงที่มันไปดูมึง ไม่ใช่ว่ามันรักมึงไม่ใช่ว่ามันไปชมเชยว่ามึงเก่ง ไม่ใช่ว่ามันไปกำลังสนับสนุนมึงว่ามึงเนี่ยฉลาดจังเลยเก่งจังเลยวันนี้พูดดีจังเลย มันไม่ได้ชมมึงแต่มันเกลียดกู มึงไม่ได้มีความสามารถในการเรียกคนมาฟังมึง แต่มึงกำลังอาศัยคนเกลียดกูเพื่อให้เข้าไปฟังมึง มึงน่ะมันอ่อน วันหนึ่งถ้าไม่มีเรื่องให้ด่ากูก็ไม่มีใครฟังมึงถ้ามึงไม่ไลฟ์สดด่ากูมึงก็ไม่มีค่าอะไรถ้ามึงไม่ไลฟ์สดแสดงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องกูก็ไม่มีใครเข้าไปฟังมึง อีพวกคนที่ด่ากูทุกคน มึงดังได้ทุกวันนี้เพราะกู กูจะบอกให้เขาเข้าไปติดตามมึงไปชมมึงวิพูดดีจังเลยวันนี้ให้เลยคะแนนเต็มเท่านั้นสิบคะแนนเอาไปเลยวันนี้คุณพูดดีมากวันนั้นเธอพูดดีมากเลยอีอาจารย์เบียร์มันเป็นอย่างนั้นอีอาจารย์เบียร์เป็นอย่างนี้จริงๆอุ้ยตบมือตบมือดีใจมาก คนเข้าไปเชียร์มึงไปมีคนดูมึงมีตาแดงคนขึ้นกว่ามากกว่าปกติที่มึงเคยไลฟ์สดมา เพราะเขาเกลียดกู ไม่ใช่เพราะมึงไม่ใช่มีมึงไม่ได้มีความสามารถหาเหวอะไรเลย ไร้ค่ามากพวกมึงกับกูจะบอกให้ ถ้าไม่มีกูมึงไม่มีโอกาสชูคอเข้ามาแบบนี้หรอก ถ้าไม่มีกูมึงไม่มีโอกาสในการที่จะเอากูไปวิพากษ์วิจารณ์แล้วทำให้คนมาติดตามมึงได้อย่างนี้หรอก สวะ ไร้ค่า คิดว่าตัวเองมีคนคิดว่าตัวเองเก่งเหรอเปล่ามึงไม่ได้เก่งเลยกูจะบอกให้ กูเห็นไอ้กล่าวทำพยายามกล่าวทำมากเลยเนี่ยอันนี้สอนผิดอันนี้สอนถูกมึงสอนกันมาตั้งนานกูไม่เห็นมีใครเข้าไปดูแต่เวลามึงเอากูไปด่าปุ๊บมีคนเข้ามาดูเต็มไปหมดแล้วมึงก็ชื่นชมยินดีกับความเป็นมูดเป็นคูดความทุเรศทุลังความชั่วความเลวที่มึงสำลอกสันดานมึงออกมาด้วยการด่ากูแล้วมึงก็ดีใจกับการยอดคนดูเยอะๆดีใจดีใจกับคนยอดคนขึ้นจากไม่เคยมีคนดูก็ดูจากไม่เคยมีคนสวมขวัญก็สวมขวัญ มึงกำลังหลอกตัวเองมึงกำลังหลงผิดกูจะบอกให้ที่มึงดังได้ที่มึงมีชื่อเสียงได้ที่มึงมีคนฟังได้ที่มีคนเข้าไปชมมึงได้ ไม่ใช่เพราะความสามารถมึงนะเข้าใจใหม่นะไม่ใช่เพราะมึงมีภูมิธรรมสูงไม่ใช่เพราะมึงรู้ ไม่ใช่แต่เพราะมันเกลียดกูมันจึงฟังมึง ไม่ใช่มันฟังมึงเพราะมึงพูดถูกใจไม่ใช่มึงพูดถูกต้องไม่ใช่มึงพูดดีไม่ใช่มึงเก่งไม่ใช่มึงรู้จริงมันไม่ได้สนใจเนื้อหาธรรมะที่มึงพูดเลยกูจะบอกให้ มันไม่ได้สนใจเลย มันสนใจว่ามึงด่าอะไรกู มันสะใจว่ามึงกำลังพูดอะไรให้กูดูแย่ นั่นไม่ใช่ความสามารถมึงมึงไม่ได้มีน้ำยามึงไม่ได้มีคุณค่ามึงมาไร้ค่าเพราะมึงอาศัยกูในการปีนขึ้นไปมึงอาศัยเหยียบการเหยียบย่ำกูแล้วปีนขึ้นไปโด่งดัง มึงอาศัยการเหยียบย่ำกูเหยียบหัวกระบาลเหยียบหัวล้านเหยียบหัวโล้นกูขึ้นไปเพื่อให้มีคนมาติดตามมึง กูถามว่าถ้าไม่มีกูใครจะติดตามมึงถ้าไม่มีกูใครจะฟังมึงถ้าไม่มีกูใครจะไปนิยมชมชอบในตัวมึง เดี๋ยววันหนึ่งกระแสกูดับไปมึงก็ดับตามกู เพราะมึงดังได้เพราะกูถ้ากูดับมึงก็ดับกูดังมึงก็ดัง ฉวยโอกาสให้เต็มที่แล้วกันเนาะเออแล้วยอมรับตามความเป็นจริงให้ได้นะว่ามึงไม่ได้มีความสามารถอะไรเลย ยอมรับตามความเป็นจริงให้ได้นะ ยอมรับตัวเองให้ได้นะว่าที่เขาติดตามมึงในวันนี้ไม่ใช่เพราะความสามารถ แต่เพราะเขาเกลียดกูเขาจึงติดตามมึงเพราะมึงด่ากูจำไว้เนาะ ยินดีด้วยนะที่ดังได้เพราะกู แล้วไม่ต้องมาพูดนะว่า คนชอบไปด่าว่าหิวแสงอีพวกด้อมทุยชอบไปด่าว่าหิวแสงอีพวกด้อมทุยกูไม่ได้หิวแสงกูออกมาเพื่อปกป้องรักษาพระศาสนา มึงหิวจ้ะ มึงหิว หิวก็ดื่ม อ พออิ่ม ก็จะไม่หิว ดื่มนะแล้วไปนอนพักผ่อน เย็นกายสบายใจ จะได้ไม่ต้องมาดั้งด่ากู หิวก็สารภาพว่าหิวเนาะ ไม่ต้องโยกโยโยเย หิวก็คือหิวหิวก็หยิบน้ำอะไรอร่อยอร่อยหรือข้าวก็ได้นะแต่กูกินข้าวตอนนี้ไม่ได้ไงก็กินดื่มเข้าไป อิ่มแล้วพอเวลาอิ่มปุ๊บก็จะได้เลิกหิว